GleeGirl
สนับสนุนโดย e l i s e Moisture Up เข้มข้นด้วยสารอาหารบำรุงผิว
สาวๆ คนไหนนะคะที่รู้สึกไม่มั่นใจในฝีมือการแต่งหน้าของตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมา แล้วก็ต้องมาหาพี่แจ็คของเราแล้วล่ะค่ะ เหมือนสาว Beauty Trend ของเราในวันนี้ค่ะ ที่เธอเนี่ยรู้สึกหวาดหวั่นไม่สวย ไม่เลิศพอที่จะไปงานเลี้ยงรุ่นนะคะ เพราะว่าแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นแถมยังตาตีอีกด้วย แบบนี้นะคะลิสว่าต้องให้พี่แจ็คเนี่ยช่วยเรียกความมั่นใจกลับคืนมาแล้วล่ะค่ะ Beauty Trend อลิสกำลังส่องดูความสวยของตัวเองอยู่เลยค่ะ อีอีล้อเล่นนะคะกำลังดูอยู่ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอลิสเป็นคนชอบแต่งหน้าแบบไหนโทนสีอะไรที่แต่งออกมาแล้วนะคะ สวยมั่นถึงไหนถึงกันค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ ก็สาว Beauty Trend ของเราในวันนี้นะสิ เขาจะต้องไปงานบายเนียของมหาวิทยาลัยค่ะ แต่ว่าไม่มั่นใจเอาซะเลย ไม่รู้ว่าจะแต่งหน้าออกมายังไงนะคะ ให้สวยใสสมวัยค่ะ
โอ้ยเรื่องแค่นี้ไม่ยากเลยนะคะน้องอลิสเดี๋ยวพี่จัดการให้เองค่ะเรียกน้องเข้ามาเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นางสาวชุติมาคำพันธ์หรือฝนทิพย์สาวใสวัย 20 จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ตอนนี้อยู่ปี 3 คณะการบัญชี ฝนทิพย์เป็นสาวสวยรวยอารมณ์ขัน ถึงแม้จะมั่นว่าตัวเองสวยอยู่แล้วก็ยังไม่วายมานั่งกุมขมับคิดมากให้ปวดขมอง ก็อาทิตย์หน้านะสิที่มหาวิทยาลัยของฝนดันมีงานใบเนี่ย และก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะสิธีมของงานนี้แสนจะเก๋ไก๋แต่โอ้ยฝนสู้ไม่ไหวจริงๆ กับธีม red carpet นะสิทำเอาฝนคิดไม่ตกว่าจะต้องแต่งหน้าเทรนด์ไหนให้สวยสง่าไปเจิดจรัสอยู่บนพรมแดงให้ได้ แต่แหมพี่แจ็คสะบัดพู่กันให้สาวๆได้สวยสมใจมามากมายแล้ว หวังว่าวันนี้พี่แจ็คคงจะช่วยให้ฝนทิพย์ได้มั่นอกมั่นใจเฉิดฉายบนพรมแดงได้อย่างไม่อายใครด้วยนะคะ จิบุจิบุ
โอ้โห เป็นงานบายเนี่ยแถมมีธีมเป็น red carpet อีกไม่ใช่ง่ายๆนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ก่อนอื่นลองให้น้องเดินแบบให้ดูก่อนดีไหมอ่ะลองสิคะลูก
Your favorite podcast.
หุ่นดีแล้วก็เดินสวยมากเลยค่ะแต่ว่าใบหน้ายังไม่พร้อมนะคะสำหรับไปงาน
อืม
ค่ะพี่แจ๊คคะหน้าอย่างฝนควรจะแต่งหน้ายังไงคะให้ดูสวยสมวัยค่ะ
คราวนี้สำหรับงานกลางคืนงานพร้อมแบบนี้เราก็อาจจะเน้นที่เรื่องดวงตาเป็นพิเศษเลยค่ะให้ตาดูมีประกายมากกว่าปกตินั่นเอง
อืมแล้วอย่างนี้เรามีปัญหาแบบไหนที่แบบอยากให้พี่แจ๊คเขาช่วยแต่งปกปิดให้หน่อยไหมคะ
ค่ะหนึ่งเลยนะคะเป็นคนตาชั้นเดียวค่ะ
อืม
ขนตาบางและสั้นอยากจะมีดวงตาคมโตแบบอย่างคนอื่นเขาบ้างค่ะ
อืม ความจริงแล้วสำหรับรูปตาของน้องน้ำฝนเองเนี่ยค่ะเป็นคนที่ตาเล็กนะคะการแต่งรูปตาแบบ smoky eye และดึงหางตาให้ดูยาวขึ้นก็สามารถช่วยได้ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับการที่เราจะแต่งหน้าไปงานพรอมเนี่ยเราควรจะเริ่มที่ไหนดีคะ
สำหรับลุคนี้บางทีถ้าเกิดเราแต่งที่ดวงตาก่อนก็ได้เพราะว่าเราจะเลือกดวงตาให้ดูเข้มเป็นพิเศษ
อือหือ
นะคะบางทีถ้าเราแต่งตาทีหลังอาจจะมีผงเศษอายแชโดว์ตกลงมาที่บริเวณ รอบหน้าแก้มอย่างเงี้ยก็สามารถทำความสะอาดได้ยากนะคะแจ็คเลยเลือกเทคนิคนี้เพื่อที่จะแต่งดวงตาก่อนนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เริ่มต้นจากการใช้ตัวนี้เลยค่ะ Palette Eyeshadow นะคะ Elise นะคะ Natural Essence Eyeshadow เป็นโทนสีเทาดำนะคะ เลือกสีที่เข้มที่สุดคุณเลือกแปรงนะคะ ที่เป็นแปรง หัวพุ่มๆเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เราสามารถใส่สีเข้มตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
วาดไปถึงที่หัวเลย เพื่อที่จะ
อื ม
ดึงตาเขาค่ะ ให้ดูกลม หลังจากที่เรากดสีเข้มลงไปให้ทั่วเปลือกตา ให้ชิดขอบตาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองเปลี่ยนแปรงสักนิดนึงนะคะ เลือกแปรงที่ฟูหรืออาจจะใช้แปรงในตลับก็ได้นะคะ
ค่ะ
เลือกแปรงแล้วก็เกลี่ยสีเข้มตรงนี้เล็กน้อยนะคะ ให้ดูฟุ้งนิดนึงนะคะหลังจากนั้นเราใช้สีกลางที่เป็นประกายตัวนี้
ค่ะ
shimmer แต้มมาเลยนะคะ แล้วก็กดทับ ตรงบริเวณที่เราเกลี่ยไปเรียบร้อยแล้ว ต่อด้วยสำหรับขอบตาล่าง
ค่ะ
นะคะ เราก็เลือกสีเข้มมาเลย มองด้านบนนะคะ แล้วก็เกลี่ยเบาๆแบบนี้ ให้เชื่อมกับสีตาเข้มด้านบนที่เราลงไว้เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เราก็ได้สีตาแล้ว ก็อาจจะดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมให้ขนตาดูงอนขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากดัดขนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปัดทับด้วย Elise Long Lash Mascara นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ค่ะก็ตามทับด้วยขนตาปลอมนะคะ เราเลือกขนตาที่ยาวนิดนึงนะคะเพราะว่างานกลางคืนเนาะ
ค่ะ
เราก็อยากให้ดูโดดเด่นเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ
ตาของน้องเนี่ยก็ดูแบ๊วดูโตขึ้นเลยดูยาวขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ และเทคนิคก็ง่ายด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราอาจจะปัดมาสคาร่าที่ขนตาด้านล่างเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ดู balance กับด้านบนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตาอีกข้างหนึ่งแล้วลองมาดูเทคนิคการลงรองพื้นนะคะ ว่าเราจะมีเทคนิคอย่างไรบ้างค่ะ หลังจากแต่งตาเสร็จเรียบร้อยแล้วบางทีสาวๆจะมีปัญหาเรื่องของอายแชโดว์ตกเลอะลงมาที่บริเวณขอบตาล่างนะคะเดี๋ยวจะใช้
ค่ะ
Makeup Base นะคะ ลงให้ทั่วหน้าแล้วก็ใช้ Cotton Bud นะคะ
ค่ะ
เกลี่ยออก โดยจะใช้ตัวนี้ค่ะ Elise Makeup Base นะคะ สูตร Natural Essence มี SPF 15 ด้วยนะคะ ก็ช่วยปกป้องแสงแดดได้ด้วยนะคะ อยู่ในตัวนะคะ
อืม
อย่างน้องน้ำฝนเองเนี่ยเป็นคนที่ผิวค่อนข้างออกเหลือง
ค่ะ
การแต่งหน้าบางทีอาจจะเวลาลงรองพื้นอะไรระหว่างวันอาจจะโทรมได้ง่ายนะคะ
อือหือ
ก็เลย Make Up Base จะช่วยทำให้เป็นตัวปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอมากขึ้นก่อนที่เราจะใช้รองพื้นค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วย แล้วก็เช็ด พวกอายแชโดว์พวกเศษๆที่ตกลงมานะคะ การแต่งหน้าก็จะดูสะอาดมากขึ้น
ค่ะ
ตามทับด้วย Esse Natural Essence Liquid Foundation นะคะ ที่เป็นรองพื้นสูตรน้ำแบบนี้ เลือกสีให้พอดีกับเฉดผิวนิดนึงนะคะแล้วเราก็อาจจะใช้นิ้วหรือว่าใช้แปรงก็ได้นะคะ
ค่ะ
แต้มจากบริเวณกึ่งกลางหน้าก่อน เกลี่ยเข้าไปที่บริเวณ รอบดวงตาด้านล่างด้วยนะคะ
โอ้โหดูเนียนขึ้นเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ รองพื้นสูตรน้ำก็จะช่วยทำให้เกลี่ยสีผิวให้ดูสม่ำเสมอ รองพื้นสูตรน้ำของ Lise เนี่ยเป็นสูตร Moisture Up นะคะ ก็จะมีความชุ่มชื้นผสมอยู่เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการทารองพื้นลงไปก็เหมือนเป็นการบำรุงผิวไปในตัวด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามทับด้วยแป้งฝุ่นนั่นเองนะคะเป็น
ค่ะ ครับ
Lise Natural Essence Loose Powder นะคะ ลงไปให้ทั่วหน้าแบบบางๆนะคะ แล้วก็จะใช้แปรง
ทำไมถึงเลือกเป็นแป้งฝุ่นนะคะ
หลังจากที่เราลงรองพื้นแล้วเนี่ย ด้วยความที่รองพื้นเน้นการปกปิดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราใช้เป็นแป้งพับ อนุภาคของแป้งบางทีมันเม็ดมันใหญ่
อ๋อ
นะคะ มันยิ่งไปเน้นการปกปิดมากขึ้นอีก ก็ทำให้ใบหน้าเป็นไงคะ ดูหนาเตอะใช่
หนาไป อ๋อ
ลงให้ทั่วหน้าเลยค่ะ แค่นี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการลงสีแก้มแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวนี้จะใช้ เฉดสีแก้มของ Natural Essence Blush On ซึ่งเป็นสีชมพูแบบในโทนที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่มีประกาย shimmer มากนัก แล้วเทคนิคการปัดแก้มง่ายๆเลยค่ะ ยิ้ม ยิ้มให้ตัวเองนิดนึงยิ้มให้ลูกแก้ม่ขึ้นนะคะ
ยิ้ม นี
ยิ้มอีกค่ะให้ลูกแก้มขึ้นแล้วเราก็ปัดลงเบาๆแบบนี้ ตามทับด้วยลิปสติกนะคะ ตัวนี้เลยค่ะElise Color Rouge Lipstick ในโทนสีชมพูแบบนี้นะคะ ก็หวานๆน่ารักสดใสนะคะดูไม่เข้มจนเกินไปนะคะ
นี่
ตามทับด้วยลิปกลอสนิดนึงค่ะ Pearly Lip Gloss นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีนูดประกายทองนะคะ
ค่ะ
เติม shimmer ให้ริมฝีปากนิดนึง จะได้ดูโดดเด่น เราเติมแค่บริเวณเฉพาะกลางปากก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างน้องน้ำฝนเองเป็นคนที่รูปปากค่อนข้างอิ่มอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราใส่เต็มไปปุ๊บ
อือหือ
เป็นไงคะ
จะดูล้นใช่ไหม
ดูใช่ มันก็ยิ่งดูอิ่มดูหนักเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เติมแค่นี้ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับลุคนี้ ดูสดใสน่ารักสมวัย
จะบอกว่า before กับ after ของน้องฝนเนี่ยนะคะ ต่างกันมากเลย แล้วตอนนี้เนี่ยก็สวยขึ้นมากๆเลยนะ แต่จะสวยยิ่งกว่านะคะ ถ้าเราไปเปลี่ยนชุดจัดเต็มแบบครบรูปแบบรับรองว่าเลิศแน่นอน เอาเป็นว่านะคะวันนี้เนี่ยอลิสก็เลยขอมอบ gift set จากเครื่องสำอางอีลิเซ่ให้น้องเนี่ยกลับไปแต่งหน้าที่บ้านเลยน
ใช่
ขอบคุณ
ะ
ค่ะเห็นสวยกันแบบนี้หลายคนแล้วสาวๆทางบ้านทำไงดีคะ
ค่ะ
ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ แค่ส่งรูปถ่ายของคุณนะคะ พร้อมประวัติมาที่ gleegotv@hotmail.co.th ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ เครื่องสำอาง Elise Moisture เข้มข้นด้วยสารอาหารบำรุงผิวค่ะ
ค่ะมั่นใจแบบนี้เอาเครื่องสำอางกลับไปลองแต่งเองที่บ้านดูนะคะ
นี่ แล้วก็ขอให้โชคดีกับการไปงานด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห น้องฝน งามเสด็จเพื่อนตะลึงเลยนะ แบบเนี้ยจะไปงานเลี้ยงไหนๆก็ไม่ต้องกลัว drop แล้วสินะ ยินดีด้วยนะ ตัวเธอ
สวยแล้วจะลืมหน้าเก่าไปเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าขาดความมั่นใจ แต่งหน้าตัวเองแล้วออกมาไม่สวยไม่ลงตัวแล้วก็ให้เราช่วยเลยนะคะ อย่ารอช้า รีบส่งรูปถ่ายนะคะ พร้อมประวัติแล้วก็ความต้องการของคุณเข้ามาเลยค่ะ ที่ gleegotv@hotmail.co.th ค่ะ รับรองเลยนะคะว่าพี่แจ็คเนี่ยจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสวยแซ่บทุกสถานการณ์แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณด้วยค่ะ เครื่องสำอางอีริเซ่มอยจับเข้มข้นด้วยสารอาหารบำรุงผิว และสัปดาห์หน้านะคะ1ทุ่มครึ่งเวลาดีนะคะ เรามีนัดการอลิสก็ GleeGirl ทาง Bang Channel ช่องของคุณใจรุ่น Generation ค่ะ วันนี้อลิสไปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย e l i s e Moisture Up เข้มข้นด้วยสารอาหารบำรุงผิว
GleeGirl